เรื่องฉาวงการตำรวจนะไม่กี่วันก่อนเราเพิ่งเห็นตำรวจเนี่ยหลายโรงพักเลยทั่วประเทศใช่ไหมเขาออกมาปฏิญาณตนหน้าเสาธงกันว่าตำรวจไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมนะคะเป็นตำรวจที่ทำงานเพื่อประชาชนเกิดคำถามกับคลิปนี้ทันทีเลยเพราะมีผู้ใช้รถคันหนึ่งเขาตั้งข้อสังเกตว่าตำรวจทำแบบนี้ได้เหรอคะอยู่ๆก็มาเรียกเก็บเงินค่าที่จอดจากเขา100
ครับ
บาทค่ะ
อะไรครับป๋า มีค่าจอดด้วยเหรอ เอาป๋าโบกเข้ามา ประเพณีเขามีอย่างนี้เร็ว เท่าไหร่อะครับ เท่าไหร่อะครับ ประเพณีต้องจ่ายใช่ไหมครับผม เหรอเคยถามผู้กำกับรอบนึงแล้วเขาบอกว่าไม่ให้จ่ายไม่ใช่เหรอ นั่น
อ้าว
โอ้โห
พอโต้กลับพอเถียงเรียกใบขับขี่เลยทีนี้
เร็วๆตามประเพณีตามประเพณีต้องจ่ายมาเร็วๆเร็วๆนี่
อ๋อ ประเพณีอะไรคะ
ประเพณีอะไรฮะ
งงค่ะอันนี้นะมีคลิปเป็นหลักฐานนะเราเห็นหน้าด้วยเอาแบบนี้ตั้งต้นจากคลิปต้นเรื่องนี้นะคุณผู้ชมคนขี่รถบรรทุกเขาถ่ายเอาไว้นะคะบอกมีตำรวจยศเนี่ยร้อยตำรวจโทเรียกเก็บค่าจอดเขา100
ครับ ครับ
บาทและบอกว่าเป็นประเพณีที่ต้องจ่ายผู้ขับขี่เขาก็แย้งบอกเขาเคยถามผู้กำกับมาแล้วว่ามันไม่ต้องจ่ายนะปรากฏพอโต้กลับเท่านั้นเองนะคะตำรวจนายนี้ก็เรียกหาใบขับขี่แทนคล้ายจะมีการดำเนินคดีด้วยพอคลิปนี้ถูกแพร่ออกไปสังคมวิพากษ์วิจารณ์เลยอ้าวก่อนหน้านี้เพิ่งมีไวรัลตำรวจปฏิญาณตนว่าไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมแล้วแบบนี้ให้เรียกว่าอะไรล่าสุดค่ะให้ทางตำรวจชี้แจงทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลระบุคลิปนี้เกิดที่ถนนกำแพงเพชร2เขตจตุจักรกรุงเทพนะคะตั้งแต่เช้าวันที่17เมษายน62ขณะนั้นกองบังคับการตำรวจจราจรต้นสังกัดตำรวจนายนี้ก็ได้ตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงและมีคำสั่งลงโทษด้วยการไล่ออกจากราชการไปแล้วเลยนะคะในความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบส่วนคดีอาญาเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ปปท.นะคะมีมติเป็นเอกฉันท์เหมือนกันชี้มูลความผิดว่าเป็นการเรียกรับสินบนและปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพราะฉะนั้นสรุปว่าเป็นคลิปในอดีตแล้วก็แจ้งว่าได้มีการดำเนินคดีกับตำรวจนายนี้ไปแล้วด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ